อ่า อ่ะ มากันซะตอนมืดเลย <laughs> ยังไงพี่ต่อย <chuckles> เสื้อแนวอ่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเราลงปะคลิป
ไม่ได้ลง เพราะว่าเรายุ่งช่วงที่แล้วเรายุ่งกับการทำห้องสตูใหม่เราก็เลยไม่มีเวลา
อันนี้ไม่พี่ไม่ได้จัดงานเลี้ยงอะไรนะ แต่ว่าพอดีช่างเขาทำงานอยู่ข้างหลัง เนี่ยเวลาเลิกงานเขาก็จะ กิน สังสรรค์เขาแหละ ช่วงนี้ก็ อย่างที่เห็นกัน พี่จะไม่ค่อย มันก็จะมีลงคลิปแบบว่าไม่ได้ถี่เหมือนแบบทุกครั้งอะแบบว่าขาดอาทิตย์หนึ่งมั่ง2 อาทิตย์มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ติดตามเราอยู่ แต่ก็ แล้วแต่พี่อะพี่อยากลงพี่ก็ลงนะ แต่ว่าพี่ก็จะพยายามลง ทุกวันอาทิตย์ให้ได้เหมือนเดิมนะ ช่องนี้แหละ ช่อง LicktWithToy ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรหรอกก็กลัวหายไปนานไงเดี๋ยวก็จะ นั่นกันอีก เดี๋ยวพี่พาไปอัปเดตหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้มันอะไรยังไงบ้างนะ ก็
อืม
อันนี้อาจจะไม่ได้ให้ดูเพราะมันมืดแล้ว นะ ตอนนี้ข้างหลังพี่ก็ เทพื้นสำหรับที่จะวางฐานโซลาร์เซลล์ละ ก็คือ อย่างคลิปก่อนนู้นที่พี่บอกว่าอะไรนะ เราขุดบาดาลใช่ไหม เจาะบ่อบาดาลก็เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำเป็นระบบโซลาร์เซลล์ ดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็มีขุดทำเป็นบ่อน้ำ ทำเป็นบ่อเก็บน้ำก็คือเราจะดูดน้ำจากไอ้บาดาลอะไปไว้ในบ่อแล้วก็ค่อย ดูดจากบ่อแล้วก็อัดเข้าสปริงเกอร์เพื่อรด สวนลำไยข้างหลังนี้นะ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็ให้ เขาทำอยู่ ก็น่าจะใกล้จะเสร็จละ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำห้องน้ำข้างนอกตรงข้างๆช็อป
อืม
เอาไว้เผื่อเวลาแบบคนที่เขามาเยี่ยมหรือว่าอะไรเงี้ยเขาบางทีเขาไม่ยอมเข้าห้องน้ำในบ้านเราอะ
อืม
เออ คือทางเนี้ยทางต่างจังหวัดอะไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นไหมนะ แต่ว่าที่เนี่ยทางต่างจังหวัดเขาจะมีห้องน้ำแยกต่างหากนอกบ้านอะแบบเวลาแขกมาเขาจะเข้าห้องน้ำข้างนอก
อืม
อย่างช่างเนี่ยที่เขามาทำเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเข้าในบ้าน
อืม
เขาก็จะขับมอไซค์ไปเข้าบ้านแม่แทน เพราะว่าบ้านแม่มีห้องน้ำข้างนอกไง
อืม
เดี๋ยวเราก็จะทำของเราไว้ สักห้องหนึ่ง
ใช่เขาไม่สะดวกกับการเข้าห้องน้ำแบบนี้ที่เราทำอ่ะเออเขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยชินก็เลยเอ้ยอยากเข้าห้องนอกกันมากกว่าก็เลยเดี๋ยวทำให้
เนี่ยตอนนี้ให้ดูเนี่ยข้างหลังนี่เริ่มรกอีกแล้วเนี่ยพี่ตัด เพิ่งตัดไปนะไอ้หญ้าเนี่ย เดี๋ยวจะตัดอีกแต่ว่าต้นขนุนเรานี่ตอนนี้แบบ เริ่มต้นโตแล้ว
อืม
แล้วก็ต้นทุเรียนตอนนี้มองไม่เห็นหรอกแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนนี้มันก็เริ่ม
เดินไปได้นะ มีไฟอยู่
มันมองไม่เห็นเนี่ย
เนี่ยยังเห็นเนี่ยเห็นต้นขนุนข้างหลังเลยเนี่ยเห็นอยู่มา
ไปดูก็ได้ ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ย
วันนี้ที่เราถ่ายก็ลงวันนี้เลยนะคะ
เนี่ย คุณหมอกตอนนี้คือ บ้านนี่ที่พี่ทำให้คลิปก่อนที่พี่ทำบ้านให้คุณหมอก็คือก็นอนวันนั้นแหละที่เห็นในคลิปอะครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แล้วก็น่าจะไม่ได้เข้าไปอีกเลย
<chuckles>
เนี่ยส่วนหนึ่งที่พี่ไม่อยากทำให้มันเพราะมันไม่อยู่
แต่ว่าทำไม่เป็นไรหรอกเผื่อว่าตอนที่ฝนตกจะได้เนี่ย
เออแต่แล้วก็ แต่ตอนนี้มีอัปเดตอย่างหนึ่งคือคุณหมอเราปกติเราจะ กลัวมันออกไปข้างนอกใช่ไหมจะเปิดประตูปิดประตูอะไรเงี้ยก็จะระแวงระวังใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ปล่อยได้แล้ว
แต่อันนี้เออพี่ปล่อยเลยทีนี้ บาง
พอปล่อยอะนะหมอกก็จะไม่ค่อยออกแล้วเพราะว่า
อืม
ไม่ตื่นเต้นแล้วไงเคยออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะอยู่
อืมอันนี้
นี่ไงต้นทุเรียนโอ้มืดเหมือนกันนะเนี่ยไม่เห็นจริงด้วย
เห็นป่ะเดี๋ยวพี่เอาไฟนี่ส่องหน่อย
เห็นอยู่บ้างนิดนึงลำไร
นี่จะเห็นว่าต้นทุเรียนพี่ตอนนี้คือ ใบใหม่แล้วเนี่ยนี่ออกใบใหม่แล้วใบสวย
ใช่ ลำต้นหนาขึ้น
ใช่เนี่ยใบสวยเลยตอนเนี้ย ในกล้องเห็นเปล่า
เนี่ยใบใหม่ที่ขึ้นใหม่สวยเลย
เออเนี่ยใบออก นี่
เอ้ยเราขอสักต้นแหละให้เราได้กิน
นี่ คือใบใหม่หมดเลยเนี่ยทั้งต้นเลยเนี่ยเห็นป่ะใบสวยเลย
ตอนนี้ทุเรียนนอนแล้วเนี่ย
ใช่เขาหลับแล้ว
หลับละ
แต่นี่คือใบใหม่หมดละใบเก่าก็จะร่วงลง
นี่ลำต้น
ในเข่งใช่
นี่เราก็ปล่อยให้รกอย่างนี้แหละให้เขาดูแลตัวเองไปก่อน
ใช่พี่ก็คอยทยอยตัด
แล้วต้นที่เราซื้อมาก็ยังไม่ปลูกนะซื้อมา
ซื้อ
เหนอละ
เออคุณเริ่มเหนื่อยแล้ว
ต้นที่เราซื้อมาก็คือยังไม่ได้ปลูกนะ
เออ
มันหลายอย่างอะโปรเจกต์เรามันเยอะแล้วคือเราทำกันไม่ทันจริงๆเราต้องแบบทยอยเพราะว่างานหลักเราก็มีไง
ที แล้วทีแรกอ่ะไอห้องน้ำตอนแรกพี่ก็คิดอยู่ว่าพี่จะทำเองแต่คิดไปคิดมาก็เดี๋ยวให้ช่างเขาทำแหละแต่เราอาจจะคุมบางอย่าง
อืม
อืม ดูดิโอ้โหสนุกกันใหญ่ข้างหลัง
เสียงเขาคาราโอเกะกันไงหลังจากที่ทำงานละ
ไม่เห็นหรอก มา
เห็นวิวภูเขา
อ๋อ
อ่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ทางนี้ก็อากาศก็เย็นๆอยู่นะ
อืม
เมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพื่อนคุณลิกเข้ามาเที่ยวก็ช่วงนั้นก็ มีแบบ
ปาร์ตี้กัน
กินปาร์ตี้กันอยู่ข้างบ้าน
กินชาบูกัน
เออตอนนี้เรามีโต๊ะรับแขกนะพาไปดูไหมโต๊ะรับแขก
เพื่อนที่มาคือเจอ้อกับน้องเมย์ <chuckles>
ปกติเราไม่มีหรอกนะโต๊ะรับแขกเพราะว่าเราอยู่กันสองคนแล้วแบบ
เรากินพื้นเรานั่งพื้นกัน
อย่าง อย่างที่บอกเราพี่กับคุณลิมเป็นคน ทางนี้เขาเรียกว่าคนไม่ป่องแขก ภาษาเหนือ ก็คือเป็นพวก introvert นั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าขนาดนั้นไง เนี่ยคุยกับกล้องอะคุยได้แต่แบบไม่ถนัดคุยกับคนอะ
อืม
คุยได้นะคนคุยได้แต่ไม่ค่อยสุงสิงอะเออเป็นคนไม่ค่อยชอบสุงสิง เนี่ยมาดู นี่ อันนี้เป็นโต๊ะรับแขกของเรานะซื้อมา
ป้ายังไม่เอาออกเลย
เออซื้อมานี่ปกติไม่มีนะซื้อมานี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะซื้อมาเพราะว่าพวกเจ๊กับน้องเมย์เข้ามาไงก็ซื้อมา รับแขกไงโต๊ะรับแขกก็ซื้อมารับแขก ก็ดีนะพี่ว่า
แต่พอตั้งแต่ซื้ออะเราก็นั่งกินข้าวกันบ่อยนะนอกบ้าน
เออ มา นั่งกินข้างนอกมันก็ดีนะเย็นดีเหมือนกัน
เออเย็นๆดี
เนี่ยแล้วพอมีอย่างนี้ก็คิดจะทำโครงการอาจจะทำเป็นแบบ เป็นหลังคาระแนงเนี่ยแล้วก็
เออ นั่งตรงนี้ได้ร่มๆโปรเจกต์เยอะ
มาอีกแล้วโปรเจกต์มาอีกแล้วนะ เออ
อันนี้ก็เดี๋ยวทำมาโม่ปูนอีกเนาะที่ซื้อมาหลายอย่าง
อ๋ออันนี้พี่ไว้เผื่อพี่จะต้องทำก่อสร้างอะไรพี่ก็จะได้มี คือถ้าผสมเองอะเหนื่อย
อืม
ก็จะมีเนี่ยโม่ไว้คิดอยู่ว่าเดี๋ยวอาจจะทำไอ้ทางข้างหน้าบ้านอะมันยังเป็นดินอยู่ อาจจะทำเทเองอะไรเงี้ย
นะดูวิวนี่พระจันทร์เห็นพระจันทร์ด้วย
ช่วงนี้ก็อากาศยังเย็นอยู่นะทางนี้สบายสบาย
วันก่อนอะ13 องศาตอนช่วงเช้าประมาณตี
อืม
5 6 โมงอะ13 องศา
มันจะมีวันที่หนาวมากๆอยู่
เออจะมีอยู่แต่รู้สึกว่าวันเนี้ยไม่ค่อยเย็นมากแล้วนะอาจจะเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนละ
อืม อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูข้างในที่ เนี่ยช่วงนี้พี่ก็ อาจจะเสียงก้องๆเลยนะ เนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรีทาสีห้องสตูคุณวิกเขาใหม่ อืมเขา บอกให้ทำสีนี้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ทำตอนนี้ก็เลยต้องมาทำ ก็จะ
ทาสีแล้วก็ปูพื้น
ใช่มันก็ปูพื้นเป็นกระเบื้องยาง
เหมือนอยู่คนละโลกเหรอตอนเนี้ยอะเหมือนอยู่คนละที่
เออพี่ จะทำเป็นสองโซนไงข้างนอกเป็นล้อพอเข้ามาเป็น
เออเนี่ยข้างนอกจะเป็นล็อก
อาจจะเป็นมินิมอลไปเลย
ใช่
ตามมินิมอลแบบง่ายๆเอาไว้ถ่ายงานนะ
อืม
ก็ประมาณนี้แหละก็ทาสีขาวแล้วก็ปูเป็นกระเบื้องยางสี อืมใช่ลูกสีเบจ
หิวข้าวแล้ว อ่ะเร็วๆแล้วลูกเดี๋ยวแม่หากินข้าว
เออถึงเวลาแล้วเริ่มทวงละเดี๋ยว มีอันนึงที่ยัง ไม่รู้ว่าใครได้ดูเราหรือเปล่านะที่เรา fail ไปรอบหนึ่งเดี๋ยวพามาดูมา อันนี้มันหวานญี่ปุ่น ที่คราวก่อนที่เราเอาใส่ฟองน้ำใช่ไหมแล้วก็แช่น้ำ
สองอันเน่า
เออแล้วมันก็เหมือนมันเน่าไปอะทีเนี้ยอันเนี้ยพี่อะ อย่างนี้เลยวางบนชามอย่างนี้เลยไม่ทำอะไรเลยวางไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
3 เดือนแล้วมั้ง
ใช่มันก็ออกมาเออไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเลย
ไม่รดน้ำด้วยเนี่ยมันก็ออกมันเอง อืม
ก็มันก็ออกเนี่ย
งอกใบใหม่แล้วอ่ะใบเขียวแล้วคุณ
เออ
นะใบที่เริ่มงอกคือจะเป็นสีม่วงๆเนี่ย
เนี่ยแต่ต่อจากเนี้ยต้องทำไงใครรู้บ้างบอกพี่หน่อยดิ
อ่ะหรือว่าพี่ต่อยศึกษามาละ
เออก็เดี๋ยวพี่อาจจะต้องไปหาว่าต้องทำไงต่อ เพราะว่า อันนี้มันออกอย่างนี้ก็คงเอาไปปลูกมั้ง
อืม
อืม
แต่ระวังแมวจะกัดไหมเนี่ยมันชอบนะใบเนี่ย
ไม่กัดไม่กัด ก็พี่ก็จะวางไว้ วางใกล้ที่แบบมีแสงลำไรหน่อยนะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ
ไป อัปเดตไงอัปเดตกันนิดหน่อยว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้เนาะ
ไม่ได้หายไปไหนนะก็มัน
มันยุ่งๆแหละงานเยอะทุกคน
มีภารกิจหลายอย่าง แต่ไม่ได้ลืมนะก็คิดถึงที่จะทำคลิป ทุกอาทิตย์แหละแต่ว่าบางทีมันพี่อะถ่ายไปเยอะเลยคอนเทนต์อะแต่คือไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรทีทั้ง ช่องไอ้นี่เหมือนกันช่องปินตาดีวายพี่ก็ถ่ายนะ
มันเหมือนกับว่าเราทำงานกันมาเหนื่อยแล้วแล้วเราก็แบบพอจะมาตัดวัน feel ไม่ได้แล้วอะเราก็เลยอ่ะเอาไว้ก่อนไว้ตอนที่ว่างๆเดี๋ยวค่อยมานั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ต่อยถ่ายคลิปตลอดแหละ อย่างลีก็นั่งทำงานหลักตัวเองด้วยไงถ่ายงานถ่ายนู่นถ่ายนี่ทำรีวิวมันก็ ต่างคนต่างมีของตัวมีงานตัวเองก็เลย <laughs> ยุ่งๆหน่อย
ก็วันนี้เดี๋ยวไปแล้วนะ
อุ้มครบเลยเนี่ย3ตัว
ไม่ครบ คุณนาย
คุณนี้ดูทำหน้าดูทำหน้า ไป
เดี๋ยวไปให้ข้าวเด็กๆก่อนนะ
เด็กทวงละไปละทุกคน ไปแล้วครับไปแล้วครับดูหมองดูหมองไปแล้วครับ
เจอกันคลิปหน้า ไปกินข้าวเลยแล้วมาแล้ว